ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 29 เมษายน 2566 นะคะ เป็นมื้อที่ใกล้เลขสิออก เลขรัฐบาลไทยใกล้สิออกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ออกวันที่ 2 พฤษภา 29 30 1 2 เหลืออีก 3 มื้อนะคะ แอดจะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำว่าแต่ละสำนักมีตัวใด มักตัวใด เพิ่นเน้นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักดังๆ ก็มีของพ่อพรหม ของลุงหมาน อาจารย์สมยศ ของพ่อเอ ของอาจารย์วีระ ของอาจารย์เซียนหนองคาย ของเซียนนาภู ของอาจารย์สิงห์ ของ FC ใจดีนะคะ FC ใจดีงวดที่แล้วกะเข้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่ เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลย งวดนี้หลายสำนักอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเด้อค่ะเด้อ คัดคักๆ ตัวเลขแนวทาง งวดนี้คาดว่าจะมีสายด่วนนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีสายด่วนให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม ให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำอีกเทื่อหนึ่ง สายด่วนน่าจะมาวันที่ 30 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แอดจะสรุปทุกสำนักให้ท่านผู้ชมรู้จักนำก่อนว่า แต่ละสำนักเพิ่นมีตัวใด เพิ่นเด่นตัวใด เพิ่นวิ่งตัวใด มีสายวิ่งนำพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายวิ่งนี่วิ่งตรงมาตลอดนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมหาคู่จับใส่เอาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปชมด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางสำนักแรกเนาะค่ะเนาะ เป็นอาจารย์ตองหกงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าตัวรูดตัววิ่ง ออมสินกับเข้าเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อาจารย์ตองหกเพิ่นให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 4 นะคะท่านผู้ชมค่ะ บนล่าง ตัวเลขจับคู่มี 39 30 49 40 เลข 3 ตัวท่านผู้ชมอย่าพลาดเด้อ เลข 3 ตัว อาจารย์ตองหกมักจับเลข 3 ตัวเข้าตรงๆ นะคะ มื้อวานนี้ฮานอยก็เข้าตรงๆ ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เลข 3 ตัว ชุด 3 ตัวของอาจารย์ตองหก มี 639 630 649 640 เนาะค่ะเนาะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของ ของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม พ่อพรหมบอกว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นเน้นๆ ให้เลยนะคะ เน้น 62 แต่ว่าตัวรองมี 53 92 02 60 52 90 27 เลขสามตัว 726 026 แล้วก็ 862 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลักร้อยของเพิ่นมี 7 มี 0 มี 8 เนาะค่ะเนาะ เลขล่าง 53 ตัวเดียวเน้นๆ นะคะ เลขล่าง เดี๋ยวแอดปิดลมกัน ค่ะท่านผู้ชมคะ สำนักต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำนักต่อไปเป็นสำนักของอาจารย์วีระ อาจารย์วีระงวดที่แล้วกะเข้า ตัววิ่งตัวรูดกะเข้า ตัวจับคู่กะเข้านะคะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์วีระบอกว่าวิ่งรูดที่ 3 เด่นหลัก 10 หลักหน่วยบนล่าง โอ้ บน เด่นหลัก 10 หลักหน่วยบนก็คือ 9 1 3 แต่ว่าอาจารย์วีระเพิ่นมัก 3 จับคู่ให้มี 30 32 35 36 37 หลักร้อยเพิ่นบอกว่า 6 7 8 หลักร้อยชนกันนะคะ หลักร้อยชนกันที่ 8 8 กับ 7 นะคะ 8 กับ 7 ชนกับของพ่อพรหม 6 ไปชนกับของอาจารย์ตอง 6 เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆ ต่อไปตัวเลขแนวทางของอาจารย์สิงห์นะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สิงห์ อาจารย์สิงห์บอกว่าบน 3 กับ 4 3 ตรงกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ 3 ตรงกัน อาจารย์สิงห์เพิ่นบอกว่า 33 32 35 เลขสามตัวเพิ่นบอกว่า 833 433 ตัวเน้นของเพิ่นคือ 33 เนาะค่ะเนาะ บ่แน่คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่แน่คือกันนะคะ อาจจะเป๋าก็ได้งวดนี้เนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างเพิ่นบอกว่าวิ่งล่าง 8 กับ 1 เพิ่นเน้นที่ 8 เลขมาครบล่าง 5 8 1 3 เพิ่นจับคู่ให้ 85 81 83 เน้นสุดๆ คือ 81 นะคะ เน้นสุดๆ คือ 81 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เน้นสุดๆ คือ 81 แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้เป็นของเซียนนาภูท่านผู้ชมค่ะ เซียนนาภูเพิ่นส่งมาให้แอดทางไลน์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าวิ่งล่าง 0 กับ 2 เพิ่นจับคู่ให้มี 02 04 05 20 24 25 ฟันล่างก็คือ 02 กับ 05 ชุดนี้ชุดบนล่าง 13 กับ 43 นี่เป็นชุดบน 02 กับ 05 ชุดล่างนะคะ อันนี้คือของเซียนนาภูท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปของอาจารย์วิชัย อาจารย์วิชัยจะมีตอนแรกกับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่เพิ่นส่งมาตอนแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนแรกจะมี 40 30 50 70 06 90 54 51 65 75 91 94 95 97 93 โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้มาวางมื้อสองมื้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์บอกว่าวิน วินกับตัวเก่า 04 57 เลขที่เพิ่นตัดทอนลงมาก็คือ 70 74 เลขสามตัวก็คือ 470 574 754 450 เพิ่นบอกว่าฟันธง 100 เปอร์เซ็นต์ 54 50 40 ตัวกัน 94 95 97 นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของอาจารย์สมยศ นี่ค่ะ ลุงหมานบอกว่าบนล่าง 9 กับ 0 หน่วยบนล่าง 2 3 4 เพิ่นก็เลยจับคู่ให้ มี 92 93 94 02 03 04 นะคะ ฟังทางนี้ของอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศบอกว่าวิ่งบน 3 กับ 6 เพิ่นจับคู่ให้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามตัว 536 563 3663 38 ตัวรอง ส่วนล่างนะคะ ล่างวิ่ง 1 กับ 4 14 41 ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ 1441 ตัวเดียวนะคะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของ FC ใจดีเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง FC ใจดี เป็นเลขล็อกนะคะ ล็อก 12 ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าของเพิ่น งวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้นที่ติด 5 7 6 8 ที่ขีดสี่เหลี่ยมไว้คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ขีดสี่เหลี่ยมไว้คือตัวเน้น ท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ปี 66 บ่ทันได้พลาดนะคะ ล็อก 12 ตัวนี่ ปี 66 บ่ทันได้พลาด เอาท่านผู้ชมนำไปเปรียบเทียบ นำไปเป็นแนวทางอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เด่น 8 9 0 หลายท่านหลายคนก็สิว่าติด มักเลขติด 3 ก็มี 83 03 93 ติด 2 ก็มี 82 02 เนาะค่ะเนาะ 92 เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝั่งทางนี้สิเป็นตัวเลขแนวทางของปู่ชัยวานเนาะค่ะเนาะ ปู่ชัยวานบอกว่าหลัก 10 5 6 4 5 6 หลักหน่วย 0 1 2 เพิ่นจับคู่ให้มี 61 60 เลข 3 ตัว 561 761 ส่วนล่าง ล่างเพิ่นบอกว่าหลัก 10 6 7 9 หน่วย 2 3 4 จับคู่ให้ 74 กับ 36 งวดที่แล้วเพิ่นเข้าล่าง 71 นะคะ งวดที่แล้วเข้าล่าง 71 ต่อไป เซียนหนองคายค่ะ เซียนหนองคาย กับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะเนาะ เซียนหนองคายบอกว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขวิ่ง 7 กับ 5 งวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะเนาะ เข้าเลขวิ่งแต่ตัวจับคู่บ่เข้า งวดนี้เพิ่นเน้นให้คือ 74 51 50 เลข 3 ตัว 518 714 ท่านผู้ชมก็พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเซียนหนองคายเพิ่นส่งมาให้แอด อันนี้ผู้ใดอยากแบ่งปันน้ำใจถ้าถูกเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากัน ต่อไปสายรูดสายวิ่ง งวดก่อนเพิ่นให้ 6 กับ 7 เลขที่ออกคือ 906 กับ 71 ล่างนะคะ งวดนี้เพิ่นให้ 3 บน 4 ล่าง ท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง 3 สิเป็นหยัง 4 สิเป็น 4 หยังเนาะค่ะเนาะ ต่อไป อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ FC สารคามค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้ว 71 อยู่ตำแหน่งนี้ก็เข้านะคะ อันนี้จะเป็นล่าง อันนี้จะเป็นบน ตรงกลางจะเป็นตัวรองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมก็นำไปเปรียบเทียบ นำไปเป็นแนวทางอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ข้างบนเพิ่นจะมี 61 62 63 64 ล่างจะมี 81 82 83 84 เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวรองของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นการบ้าน ถ้าเลขออกเป๋า 33 เลข 3 ตัวคือ 633 นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคนะคะ เจอตั้งแต่เหยียบแผ่นดินใดก็ขอให้เป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่าเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ ทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ ขอให้ร่ำรวย ขอให้ถูกหวยยกช่องไปด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมแชร์ไปด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ